คุณเคยไหม ใช้ชีวิตของคุณเอง แต่กลับมีคนบางคนคอยจับตา คอยเปรียบเทียบ คอยเหยียบความสำเร็จของคุณให้ดูเล็กลง คนแบบนี้ไม่ใช่คู่แข่ง ไม่ใช่ครู และไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่คือคนที่อิจฉาคุณเงียบๆ และพยายามจะทำลายคุณด้วยคำพูดหรือการกระทำที่เหมือนเล็กน้อย แต่มีพิษ พวกเขาจะไม่ยอมเห็นคุณก้าวหน้ากว่าพวกเขาแม้เพียงก้าวเดียว และยิ่งคุณพยายามบินสูงเท่าไหร่ พวกเขายิ่งอยากลากคุณลงต่ำเท่านั้น แต่ความจริงคือ คนขี้อิจฉาไม่ได้โหดร้ายเพราะเขาแข็งแรง เขาโหดร้ายเพราะเขาอ่อนแอ และพวกเขาไม่ทนเห็นคุณกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากเป็น แต่ไม่กล้าเป็น ดังนั้นบทความนี้ไม่ใช่เพื่อให้คุณตอบโต้ด้วยความโกรธ ไม่ใช่เพื่อให้คุณดราม่าหรือปะทะ แต่เพื่อให้คุณรู้วิธีเอาคืนแบบเหนือชั้น เจ็บลึกและไม่ต้องเปลืองพลังแม้แต่นิดเดียว มันคือการเอาคืนด้วยความเงียบ แต่มันดังกว่าเสียงของใครหลายคนที่ตะโกนแข่งกับคุณ และที่สำคัญที่สุด มันคือการเอาคืนด้วยการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น จนคนพวกนั้นไม่มีสิทธิ์อยู่ในระดับเดียวกับคุณอีกต่อไป
วิธีที่หนึ่ง การเอาคืนคนขี้อิจฉาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การตอบโต้ ไม่ใช่การเถียง ไม่ใช่การพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นด้วยคำพูด แต่คือการเติบโตขึ้นในแบบที่เขาคาดไม่ถึง ความอิจฉาเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่กินตัวผู้มีอิจฉามากที่สุด เพราะมันไม่ใช่แค่ความไม่พอใจในสิ่งที่คุณมี แต่มันคือความรู้สึกต่ำกว่า ด้อยกว่า แพ้คุณอยู่ลึกๆในจิตใต้สำนึก คนขี้อิจฉาไม่อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะเขามองว่าคุณไม่ดีพอ แต่เพราะความสำเร็จของคุณคือการตอกหน้าเขาว่า เขาไม่ใช่คนที่ควบคุมคุณได้ คนที่มีจิตอิจฉาจะกลัวคนที่เติบโต เพราะเมื่อคุณเติบโตขึ้นจนเขาตามไม่ทัน อำนาจทั้งหมดที่เขาเคยใช้กดคุณ มันจะหมดไปทันที วิธีเอาคืนแบบแรกและแบบแรงที่สุด คือการทุ่มเททุกอย่างให้กับการพัฒนาชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องบอกเหตุผล ไม่ต้องไปไล่ตามความเข้าใจใคร เพราะเมื่อคุณเดินหน้า สุดท้ายผลลัพธ์จะกลายเป็นเสียงดังที่สุด ความสำเร็จเปรียบเหมือนค้อนที่ฝาดความเห็นของคนอิจฉาให้เงียบลง โดยที่คุณไม่ต้องขยับปากแม้แต่คำเดียว คนอิจฉาอยากเห็นคุณพลาด อยากเห็นคุณล้ม อยากเห็นคุณยอมแพ้ เขาเฝ้ารอด้วยความลับๆ อยากเห็นคุณถอยกลับไปในที่เดิม ที่เขาคิดว่าคุณควรจะอยู่ คนแบบนี้ไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะดีขึ้นหรือไม่ พวกเขาแค่อยากให้คุณหยุดอยู่ที่เดิม แต่เมื่อคุณเลือกพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดด ชีวิตคุณจะกลายเป็นกระจกสะท้อน ให้เขาเห็นความล้มเหลวของตัวเองแบบชัดเจนที่สุด จิตวิทยาชี้ชัดว่า คนที่อิจฉาใครบางคน จะเจ็บปวดที่สุดเมื่อเห็นคนนั้นยังคงเติบโตต่อไป แม้พวกเขาจะพยายามบั่นทอนก็ตาม เพราะมันยืนยันว่า พวกเขาไม่สำคัญต่อเส้นทางของคุณอีกต่อไป การเอาคืน คือการเลือกเดินหน้า ทั้งที่พวกเขาอยากให้คุณหยุด การเลือกเก็บความมุ่งมั่นไว้ในใจ แทนการสนใจสายตาคนอื่น การเลือกใช้คำดูถูกเป็นเชื้อเพลิง พาให้ตัวเองไประดับที่เหนือกว่าเดิม และการเลือกทำให้ผลงานพูดแทนตัวคุณ หลายคนแพ้เพราะเอาเวลาไปเถียง เสียพลังไปกับการอธิบาย ไปกับการพยายามพิสูจน์ให้คนที่อิจฉาเข้าใจ แต่จริงๆ แล้ว สิ่งที่ทำให้คนพวกนั้นเจ็บที่สุดคือ การที่คุณไม่สนใจเขาเลย แต่กลับสร้างชีวิตดีๆ จนเขารู้สึกว่าตัวเองเล็กลงโดยอัตโนมัติ คุณต้องจำไว้ว่า เขาอิจฉาเพราะเขาเห็นศักยภาพในตัวคุณ มากกว่าที่คุณเห็นในตัวเองด้วยซ้ำ นั่นคือเหตุผลที่เขาพยายามกดคุณเอาไว้ การที่คุณพัฒนาตัวเองจึงไม่ใช่แค่การตอบโต้ แต่คือการประกาศว่า คุณจะไม่เป็นคนธรรมดาที่เขาคิดว่าควรจะเป็น นี่คือการเอาคืนแบบที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรง ไม่ต้องใช้อารมณ์ แต่กลับสร้างความเจ็บลึกที่สุด เพราะคุณกำลังใช้ชีวิตให้เหนือกว่าในแบบที่เขาไม่สามารถมองข้ามได้ หัวใจของการเอาคืน คือไม่ให้พลังใจกับสิ่งที่พยายามสกัดคุณ คุณไม่จำเป็นต้องบอกว่า ฉันจะแสดงให้ดู คุณแค่เดินหน้าต่อ ทำงานต่อ ลงมือทำต่อ และปล่อยให้ความสำเร็จเป็นประโยคตอบกลับที่คมที่สุด คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มรู้สึกว่า ความคิดของเขาไม่ใช่ความจริง คนที่เคยมองว่าคุณด้อยกว่า จะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง และคนที่เคยพยายามให้คุณล้ม จะต้องเจอกับความจริงที่โหดที่สุดว่า เขาไม่เคยหยุดคุณได้เลย นี่ไม่ใช่การแก้แค้นด้วยความแค้น แต่มันคือการแก้แค้นด้วยการยกระดับชีวิตตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว โลกจะเชื่อในผลลัพธ์มากกว่าคำพูดเสมอ ถ้าคุณอยากเอาคืนคนอิจฉา จงโตจนเขาสั่น จงสำเร็จจนเขาอึ้ง จงพัฒนาตัวเองจนเขารู้สึกว่าทุกความพยายามที่จะลดคุณ มันไร้ความหมาย และจงเดินต่อไปโดยไม่สนใจว่าใครกำลังเฝ้ามอง เพราะการที่คุณยังเดินหน้า คือการประกาศชัยชนะตั้งแต่แรกแล้ว
วิธีที่สอง เอาคืนคนขี้อิจฉาที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง คือการเงียบต่อหน้าเขา ในวันที่เขาพยายามทำให้คุณเสียศูนย์ คนอิจฉาอยากเห็นคุณตอบโต้ อยากเห็นคุณโมโห อยากเห็นคุณแสดงออกว่าคุณเสียใจหรือหงุดหงิด เพราะนั่นคือหลักฐานว่าคำพูดของเขามีพลังเหนือคุณ แต่เมื่อคุณเงียบ คุณกำลังตัดเส้นเลือดใหญ่ของพลังงานจากฝั่งนั้นทิ้งอย่างเลือดเย็น การเงียบคือการประกาศว่าคุณไม่ยอมให้เขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ทางอารมณ์ของคุณ นักจิตวิทยาบอกว่า คนที่พยายามทำร้ายคุณด้วยคำพูดหรือท่าที มักคาดหวังการตอบสนองจากคุณมากกว่าผลลัพธ์ในสิ่งที่เขาพูดเสียอีก พวกเขาต้องการเห็นคุณหลุด ต้องการเห็นคุณถลำ ต้องการเห็นคุณเสียหลัก เพราะมันยืนยันว่าคุณกำลังอยู่ใต้การควบคุมของเขา แต่เมื่อคุณเลือกไม่ตอบ ไม่โต้ ไม่แก้ตัว ไม่พยายามอธิบาย ไม่ยืนยันว่าใครถูกใครผิด สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขาเริ่มรู้สึกสูญเสียอำนาจในแบบที่คาดไม่ถึง ความเงียบแบบนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นความเหนือกว่า เพราะคุณกำลังกำหนดกติกาใหม่ โดยที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย ความเงียบทำให้คนอิจฉาสับสน เขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เขาพูดแรงไปไหม เขาทำผิดหรือเปล่า เขาไม่มีความหมายต่อคุณจริง ๆ หรือเขาไม่ใช่คนที่คุณต้องการพิสูจน์อะไรอีกต่อไป คนที่ไม่สามารถทำให้คุณหวั่นไหวคือคนที่หมดความสำคัญในชีวิตคุณทันที และนั่นคือสิ่งที่คนอิจฉาทนไม่ได้ที่สุด คุณกำลังทำให้เขาเห็นว่าเขาไม่มีพลังที่จะควบคุมทางใจของคุณ จิตวิทยาว่าความเงียบคือการลงโทษทางอารมณ์ที่หนักที่สุด โดยเฉพาะกับคนที่หวังจะทำให้คุณเจ็บ เพราะมันทำให้เขาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงว่า ทุกอย่างที่เขาพูดนั้นไม่สะเทือนคุณเลยแม้แต่นิดเดียว การเงียบยังเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูงมาก คนที่รู้ว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตให้ใครเข้าใจ คนที่ไม่ต้องการเสียงจากภายนอก เพื่อพิสูจน์คุณค่าในตัวเอง และที่สำคัญที่ทำร้ายคนอิจฉาได้มากที่สุด คือ ความเงียบทำให้เขาเห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับเขา เพราะคุณเหนือกว่าตั้งแต่แรก คนที่พยายามทำให้คุณดูด้อย จะรู้สึกแย่ทันทีเมื่อเขาพบว่า คุณไม่สนใจแม้แต่นิดเดียวว่าคนแบบเขาคิดอะไรกับคุณ เพราะคนแบบเขาชีวิตมีแต่การเปรียบเทียบ แต่คุณมีเป้าหมายของตัวเองที่ใหญ่กว่า คุณกำลังชนะโดยที่ไม่ต้องขยับแม้แต่คำเดียว ความเงียบยังมีผลทางจิตวิทยาที่ทรงพลังกว่าสิ่งใด เพราะมันคือการตัดวงจรพลังงานด้านลบออกจากตัวเอง มันคือการเลือกไม่ป้อนความสนใจให้กับสิ่งที่พยายามดูดพลังคุณ มันคือการรักษาความสงบในใจคุณ และมันคือการเอาคืนแบบที่ทำให้เขาเจ็บ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คนอิจฉาไม่ได้กลัวคุณโต้กลับ เขากลัวการที่คุณไม่สนใจเขาเลยต่างหาก เพราะมันทำให้เขารู้ว่า เขาไม่มีผลต่อชีวิตคุณ ไม่มีผลต่อความรู้สึกคุณ และไม่มีผลต่อเส้นทางความสำเร็จของคุณ การเงียบจึงไม่ใช่การถอย แต่คือการประกาศว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์นี้อยู่ คุณกำลังเอาคืนด้วยความนิ่ง ด้วยความเย็น และด้วยการไม่ให้ค่าคนที่ไม่คู่ควรจะอยู่ในพื้นที่คิดของคุณ นี่คือการลงโทษที่ทรงพลังที่สุดสำหรับคนอิจฉา เพราะคุณกำลังบอกว่า ฉันไม่ต้องการชนะคุณด้วยคำพูด เพราะฉันชนะคุณด้วยความจริงที่ว่า คุณไม่มีความสำคัญพอที่จะได้รับคำพูดจากฉันด้วยซ้ำ
วิธีที่ สาม ในการเอาคืนคนขี้อิจฉา คือการใช้ความสำเร็จของคุณ เป็นกระจกสะท้อนความล้มเหลวของเขา โดยที่คุณไม่ต้องแม้แต่จะหันไปมอง คนอิจฉาไม่ใช่คนที่อยากเห็นคุณล้มเหลว เพราะในใจลึกๆ เขารู้ว่าคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี สิ่งที่เขาไม่อยากเห็นที่สุดคือวันที่คุณก้าวหน้าไปไกล จนเขาไม่สามารถตามทันได้อีกต่อไป มันไม่ใช่แค่การชนะ แต่มันคือการลากเส้นแบ่งชั้นวรรณะชีวิตแบบชัดเจน จนเขาต้องยอมรับว่าคุณเหนือกว่า ความสำเร็จของคุณจะกลายเป็นบาดแผลสำหรับคนแบบนี้ เพราะมันเป็นการประกาศโดยอ้อมว่า เขาไม่สามารถหยุดคุณได้ แม้จะพยายามสกัดและพูดจาดูถูกคุณมากแค่ไหน จงใช้ผลลัพธ์ล้วนๆเป็นอาวุธ เพราะผลลัพธ์คือสิ่งที่คนโกหกไม่ได้ ผลลัพธ์คือสิ่งที่คนนินทาแก้ไม่ได้ และผลลัพธ์คือสิ่งที่คนอิจฉาเถียงไม่ได้ เวลาที่เขาเห็นว่าคุณยังคงเดินหน้าต่อ ยังเติบโต ยังมีโอกาส ยังมีทรัพยากร ยังมีคนสนับสนุน เขาจะเริ่มถูกความจริงบีบคั้นว่า ความคิดของเขาไม่มีพลังพอจะหยุดคุณได้ บางครั้งการเอาคืนที่เจ็บที่สุด คือการไม่แม้แต่จะคิดว่าเขาเป็นคู่แข่งด้วยซ้ำ เพราะมันยืนยันว่าเขาไม่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจหรือชีวิตคุณแม้แต่นิดเดียว และเชื่อไหมว่านั่นคือสิ่งที่คนพวกนี้ทนไม่ได้มากที่สุด นักจิตวิทยาอธิบายว่า คนที่อิจฉาคนอื่นมักสร้างโลกในหัวว่าตัวเองคือศูนย์กลาง แต่เมื่อคุณประสบความสำเร็จ เมื่อคุณยกระดับชีวิตตัวเองและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เขาทำอะไรไม่ได้ สิ่งนี้จะทำลายระบบคิดของเขาอย่างรุนแรง คุณไม่ต้องบอก ไม่ต้องอ้าง ไม่ต้องขอให้ใครมาเป็นพยาน ชีวิตจริงจะพูดแทนคุณทุกอย่าง เพราะไม่มีอะไรทรมานคนอิจฉาได้มากเท่าการที่พวกเขาเห็นว่าความพยายามทำให้คุณตกต่ำ มันกลับผลักคุณขึ้นไปสูงขึ้นกว่าเดิม ยิ่งคุณโตขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นเพียงใด ความสำเร็จของคุณจะทำหน้าที่เป็นดาบที่คมกริบ ตัดความมั่นใจปลอมๆของคนพวกนั้นให้ขาดเป็นเสี่ยงๆ พวกเขาจะเริ่มถามตัวเอง พวกเขาจะเริ่มเปรียบเทียบ พวกเขาจะเริ่มสงสัยว่าทำไมเขายังอยู่ที่เดิม ทำไมชีวิตไม่เปลี่ยน ทำไมไม่มีทางออก และทำไมคุณถึงดูแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนเขาอาจคิดว่าคุณไม่มีวันไปไหน แต่วันนี้เขาจะต้องยอมรับว่า คุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาอีกต่อไป แม้คุณจะไม่พูดไม่อวด ไม่ต้องฟาดกลับด้วยอารมณ์ แต่เพียงแค่คุณยังคงเดินหน้า คุณก็ชนะแล้ว คุณกำลังเอาคืนด้วยการเติบโตแบบที่ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา คนอิจฉาจะเจ็บปวดเมื่อเห็นว่าตัวเขาไม่มีผลต่อชีวิตคุณเลย นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ และมันคือการเอาคืนที่ทำลายเขาแบบลึกที่สุด เพราะมันคือการประกาศว่า ฉันไม่ได้เอาชนะคุณ แต่ชีวิตของฉันสูงเกินกว่าที่คุณจะตามได้แล้ว
วิธีเอาคืนคนขี้อิจฉาข้อที่ สี่ คือการสร้างคุณค่าในตัวเองให้สูง จนคำดูถูกของเขาไม่สามารถเข้าถึงคุณได้อีกต่อไป เพราะสิ่งที่คนอิจฉาต้องการมากที่สุด คือการทำให้คุณรู้สึกด้อยทำให้คุณสงสัยในตัวเอง ทำให้คุณเชื่อว่าคุณไม่มีทางสำเร็จหรือไม่มีศักยภาพพอ เขาป้อนคำพูดแย่ๆใส่คุณ เพราะอยากให้คุณยอมรับว่าเขาคือมาตรฐานที่คุณต้องฟังและต้องเชื่อ แต่คุณต้องทำตรงข้าม คือยกระดับคุณค่าตัวเองให้สูงกว่าคำพูดเหล่านั้น เมื่อวันหนึ่งคุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองจริง ๆ คุณจะรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดมันสะท้อนตัวเขาเองมากกว่าที่มันสะท้อนคุณ จิตวิทยาบอกว่าคนที่อิจฉา มักมีปัญหากับการยอมรับตัวเอง พวกเขามีช่องโหว่ในจิตใจ มีความรู้สึกล้มเหลวตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม และมีความกลัวว่าจะไม่มีใครเห็นคุณค่าเขาอีกต่อไป ดังนั้นคนประเภทนี้จึงต้องทำให้คนอื่นต่ำลง เพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองยังเหนือกว่า แต่เมื่อคุณพัฒนาคุณค่าตัวเองจนมั่นคง คุณจะรู้ว่าคำพูดเหล่านั้นไม่มีพลังอะไรเลย เพราะคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณกำลังเดินไปที่ไหน และคุณคู่ควรกับสิ่งแบบไหน คนอิจฉาต้องการให้คุณสงสัยในตัวเอง แต่คุณต้องเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองมากขึ้นทุกวัน คุณต้องสร้างระดับความคิดที่เขาเข้าไม่ถึง สร้างความมั่นใจที่เขาทำลายไม่ได้ และสร้างจิตใจที่แข็งแรง จนไม่มีคำพูดไหนสั่นคุณได้อีกต่อไป เพราะเมื่อคุณมีคุณค่าที่มั่นคง คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องแข่งขันกับใคร คุณไม่รู้สึกว่าต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น และคุณไม่รู้สึกว่าคำดูถูกเหล่านั้น เป็นความจริงแม้แต่นิดเดียว คนอิจฉาแพ้ในวินาทีที่คุณไม่เชื่อคำพูดของเขาอีกต่อไป ยิ่งคุณเชื่อมั่นในตัวเองมากเท่าไหร่ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าในทันที เพราะเขาไม่สามารถสั่นคุณอีกต่อไปได้ การสร้างคุณค่าตัวเองคือการออกจากสนามรบ โดยที่คุณเป็นฝ่ายชนะโดยไม่ต้องสู้ เพราะคุณไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเขาแล้ว ความมั่นใจในตัวเองไม่ใช่การอวดดี แต่คือการรู้ตัวว่าคุณสามารถพาตัวเองไปได้ไกลกว่าที่ใครคิดไว้ และเมื่อคุณมั่นใจในคุณค่าของตัวเองจนไม่มีอะไรมาหยุดได้ คนอิจฉาจะกลัวคุณมากกว่าที่คุณเคยกลัวเขา เพราะเขาจะรู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาจะสั่ง หรือลดคุณค่าลงได้อีกต่อไป คุณกำลังกำหนดคุณค่าตัวเอง ไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นกำหนด และนั่นคือการเอาคืนแบบที่เจ็บลึกที่สุด เพราะคุณกำลังแสดงให้เขาเห็นว่าคุณแข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า และไม่มีอะไรในโลกนี้ทำให้คุณกลับไปเป็นคนที่เคยถูกดูถูกอีกต่อไป คุณคือหลักฐานว่า คุณที่ยืนมั่นคงในคุณค่าของตัวเอง จะไม่มีวันถูกทำลายได้
วิธีที่ ห้า ในการเอาคืนคนขี้อิจฉา คือการเปลี่ยนพลังลบที่เขาส่งมาให้กลายเป็นเชื้อเพลิงผลักดันตัวเอง คนขี้อิจฉาไม่เคยปรบมือให้ความสำเร็จของคุณ พวกเขาจะพูดเสมอว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่เก่งพอ คุณไม่มีทางไปไกล แต่จงใช้ทุกคำพูดนั้นเป็นแรงผลักแทนที่จะเป็นแรงต้าน เพราะความโกรธและความน้อยใจไม่เคยสร้างชีวิตที่ดีขึ้น แต่การเปลี่ยนมันเป็นพลังขับเคลื่อนจะทำให้คุณทะยานไปไกลกว่าเดิม คนอิจฉาส่งพลังลบมาเพื่อหวังให้คุณล้ม แต่เมื่อคุณเอาพลังเหล่านั้นมาใช้ คุณกำลังเปลี่ยนความตั้งใจของเขาให้กลายเป็นสิ่งที่กลับมาทำลายเขาเอง ความจริงคือ คนที่อิจฉาคุณจะพูดเรื่องคุณมากกว่าใคร เขาจะคิดเรื่องคุณมากกว่าใคร และเฝ้ามองคุณมากกว่าใคร ทุกคำดูถูกคือหลักฐานว่าเขากำลังเฝ้ามองคุณอยู่ เพราะเขารู้ว่าคุณมีศักยภาพมากกว่าที่เขามี เมื่อใดที่คุณรู้จักเปลี่ยนคำดูถูกเป็นแรงผลัก ทุกอย่างที่เขาพยายามทำเพื่อทำให้คุณล้มเหลว จะกลายเป็นสิ่งที่ผลักคุณให้ยิ่งสำเร็จขึ้น คนที่อิจฉาต้องการให้คุณหยุด แต่คุณจะใช้มันเป็นเหตุผลให้เดินเร็วขึ้นอีกเท่าตัว จิตวิทยาชี้ว่า เมื่อคนเราเริ่มใช้พลังด้านลบให้เกิดประโยชน์ ชีวิตจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วทันที เพราะคุณไม่ได้ถูกควบคุมโดยความกลัว แต่คุณกำลังใช้ความกลัวนั้นเป็นแรงขับเคลื่อน ยิ่งเขาพูดแย่กับคุณมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีเหตุผลที่จะเติบโตขึ้นเท่านั้น เพราะคุณไม่ได้เติบโตเพื่อตอบโต้ แต่คุณเติบโตเพราะคุณรู้ว่ามีคนรอเห็นคุณล้มอยู่ และคุณเลือกที่จะไม่ให้พวกเขาชนะ คนขี้อิจฉาจะเจ็บที่สุดเมื่อเห็นว่าคำพูดของเขาไม่เพียงไม่มีผลกับคุณ แต่มันกลับทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ยิ่งคุณใช้พลังจากความเกลียดชังเป็นเชื้อเพลิงสร้างความสำเร็จ คุณยิ่งพลิกสถานการณ์จากเหยื่อไปเป็นผู้ชนะ คนอิจฉาคาดหวังให้คุณพัง แต่มันจะเจ็บที่สุดเมื่อเขาเห็นว่าคุณใช้คำพูดของเขาเป็นบันไดขึ้นไปยังระดับที่สูงกว่าเดิม การเอาคืนแบบนี้คือการใช้สิ่งที่เขาส่งมาเป็นพลังให้ตัวเองดีขึ้นทุกวัน เราไม่สามารถหยุดไม่ให้ใครเกลียดเราได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองมันอย่างไร และถ้าคุณเลือกใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อนแทนที่จะเป็นความเจ็บปวด ชีวิตคุณจะยิ่งแข็งแรงขึ้น ยิ่งทนทานขึ้น และยิ่งไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่เคยถูกดูถูกเลย คนอิจฉาจะต้องยอมรับความจริงอย่างเจ็บปวดที่สุดว่า ทุกครั้งที่เขาพยายามทำให้คุณล้ม มันกลับทำให้คุณก้าวไกลขึ้นกว่าเดิม นั่นแหละคือการเอาคืนที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่ใช่คุณที่โดนทำร้าย แต่เป็นเขาที่โดนความสำเร็จของคุณตอกหน้าแบบเต็มๆ และเขาไม่มีทางหยุดมันได้ แม้เขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม
วิธีที่ หก ในการเอาคืนคนขี้อิจฉา คือการทำตัวให้มีระดับ จนเขารู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับการอยู่ในวงจรของคุณอีกต่อไป คนอิจฉา มักจะพยายามลากคุณลงมาให้อยู่ในระดับเดียวกับเขา ด้วยการชวนทะเลาะ นินทา ใส่ร้าย หรือทำให้คุณเสียอารมณ์ แต่คุณต้องเลือกวิธีที่ตรงข้าม คือการยกระดับบุคลิก ทัศนคติ และความคิดให้สูงจนเขาแตะคุณไม่ถึง เพราะการตอบโต้แบบผู้แพ้ คือเล่นเกมเดียวกับเขา แต่การตอบโต้แบบผู้ชนะ คืออยู่เหนือเกมนั้น โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายอะไรเลย คนที่มีระดับไม่ใช่คนที่มีเงินหรือชื่อเสียงมากกว่า แต่คือคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีในสถานการณ์ที่ถูกท้าทาย คุณไม่จำเป็นต้องพูดเสียงดัง ไม่ต้องยกตนข่มท่าน ไม่ต้องโชว์ว่าคุณเหนือกว่า เพียงคุณแสดงให้เห็นว่าคุณคิดเป็น พูดเป็น ตัดสินใจเป็น และเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม นั่นคือสิ่งที่คนอิจฉาทนเห็นไม่ได้ที่สุด เพราะพวกเขาชอบเห็นคุณเสียศักดิ์ศรี แต่เมื่อคุณยังคงรักษาระดับไว้ได้ทุกครั้ง มันคือการตบหน้าเขาแบบเย็นชา โดยไม่ต้องใช้แม้แต่คำพูดเดียว นักจิตวิทยาบอกว่า คนที่ถูกอิจฉา มักจะถูกกระตุ้นให้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่เมื่อคุณไม่ยอมตอบสนองตามเกมนั้น คนที่อิจฉาจะเริ่มรู้สึกไร้พลัง ท้อแท้ และบางครั้งถึงขั้นสับสนว่าทำไมคุณถึงไม่เคยลดตัวลงมาสู้กับเขาเลย คุณกำลังบอกอย่างเงียบๆว่า ฉันไม่ได้เล่นอยู่ในสนามเดียวกับคุณแล้ว คนอิจฉาถูกทำลายมากที่สุด เมื่อเขารู้ว่าคุณไม่ได้เห็นเขาเป็นคู่แข่ง และการรักษาระดับของคุณ คือสิ่งที่ทำให้เขาต้องตระหนักว่า เขาไม่มีส่วนไหนในชีวิตของคุณ ที่สามารถมีอิทธิพลได้อีกต่อไป ยิ่งคุณมีระดับมากเท่าไหร่ ยิ่งโลกของคุณก้าวไปข้างหน้าเร็วเท่านั้น เพราะคุณไม่ได้เก็บคนแบบนั้นไว้ในเส้นทางชีวิตของคุณ คนที่มีระดับจะไม่หยุดที่การตอบโต้ แต่จะสร้างภาพลักษณ์ สร้างมารยาท สร้างความคิด และสร้างความสำเร็จที่คนอื่นต้องยอมรับเองโดยอัตโนมัติ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอิจฉาเจ็บลึกที่สุด เพราะเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่เขาพูดหรือทำสามารถลดคุณค่าของคุณลงได้อีกแล้ว การรักษาระดับคือการปิดประตูไม่ให้เขาเข้าถึงชีวิตคุณ เป็นการประกาศสถานะที่สูงเกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง และเป็นวิธีเอาคืนที่ปล่อยให้เขาเห็นด้วยตาตัวเองว่า คุณไม่จำเป็นต้องสู้กับเขาเลย แต่คุณก็ชนะอยู่ดี วิธีที่ เจ็ด เอาคืนคนขี้อิจฉาที่แรงที่สุด ไม่ใช่การตอบโต้ ไม่ใช่การแฉ ไม่ใช่การเถียงให้เสียพลัง แต่คือการใช้เวลาและความสำเร็จของคุณเป็นเครื่องมือเชือดแบบเงียบๆ เพราะสิ่งที่ทำให้คนอิจฉาเจ็บที่สุด ไม่ใช่คำพูดของคุณ แต่คือความจริงที่เขาปฏิเสธไม่ได้ว่า คุณไปไกลขึ้นกว่าเดิม คนที่อิจฉามักเกลียดเห็นคุณดีขึ้น เขาอาจหวังให้คุณล้ม หวังเห็นคุณเหนื่อย หวังให้คุณถอย เพราะเขาทนไม่ได้ที่คุณเดินเร็วกว่าเขา แต่แทนที่คุณจะลด speed เพียงเพราะเสียงของคนที่ไม่มีความหมาย จงเร่ง speed ให้มันแรงยิ่งกว่าเดิม แพ้คนอิจฉาไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้สนใจความจริง เขาสนใจเพียงความรู้สึกว่าเขาต้องเหนือกว่า เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียเวลาอธิบายตัวเอง คุณไม่ต้องเสียเวลาเถียงว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด อย่าลงไปเล่นในสนามอารมณ์ของเขา แค่ทำในสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้ความจริงมันทำงานแทนคุณ ความสำเร็จของคุณคือกระจกสะท้อนสิ่งที่เขาขาด คนที่อิจฉาจะพยายามลดคุณให้เล็กลง แต่คุณกลับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือความพ่ายแพ้ทางจิตใจที่เขารับไม่ค่อยได้ คุณรู้ไหม อาวุธที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่การโต้กลับ แต่มันคือการเติบโตจนทุกอย่างกลายเป็นอดีต ทุกคำดูถูก ทุกคำประชด ทุกคำที่ทำให้คุณเจ็บ ปล่อยให้มันเป็นเชื้อเพลิง ให้มันผลักคุณเดินอีกนิด พยายามอีกหน่อย ทำให้ตัวเองดีขึ้นอีก step ทำงานและส่งผลงานตอบกลับ ทำให้คนดีที่อยู่ข้างคุณภูมิใจ ทำให้ตัวคุณเองภาคภูมิใจ แล้ววันหนึ่ง คนพวกนั้นจะกลายเป็นเพียงเสียงรบกวนเล็กๆ ที่ไม่มีน้ำหนัก ไม่มีพลัง ไม่มีผลต่อชีวิตคุณเลย คำที่ว่า เวลาจะพิสูจน์ทุกอย่าง ไม่ใช่แค่คำสวยหรู แต่มันคือความจริงของชีวิต คนอิจฉาไม่เคยกลัวคำพูด เขากลัวเพียงอย่างเดียวคือ คุณประสบความสำเร็จมากกว่าที่เขาคาดคิด เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากเอาคืนแบบเจ็บแสบที่สุด จงชนะโดยไม่ต้องแตะคนอื่นแม้แต่นิดเดียว ให้ผลงานเป็นคำตอบ ให้ความสำเร็จเป็นหมัดเด็ด แล้วคุณจะเห็นเลยว่า ไม่มีการตอบโต้รูปแบบไหนทำให้คนอิจฉาเจ็บได้เท่านี้อีกแล้ว สุดท้ายแล้วคนที่อิจฉาคุณไม่เคยเป็นคนที่มีพลังมากกว่า แต่เป็นคนที่กลัวว่าคุณจะก้าวนำเขาตลอดไป ความอิจฉาคือเครื่องพิสูจน์ว่า คุณกำลังทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ และคุณมีบางอย่างที่เขาไม่มี ไม่ว่าจะเป็นความกล้า ความสามารถ หรือเพียงแค่ความพยายามก็ตาม เพราะฉะนั้นการเอาคืนที่เฉียบคมที่สุดไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่คือการไม่ยอมให้ใครควบคุมคุณด้วยอารมณ์ของเขา ใช้ความสำเร็จของตัวเองเป็นเกราะ ใช้ความสงบเป็นอาวุธ และใช้การเติบโตเป็นคำตอบ ตอบกลับคนที่ไม่อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จ แล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่า คนขี้อิจฉาไม่เคยเป็นอุปสรรคในชีวิตคุณเลย เขาเป็นเพียงเครื่องเตือนใจว่าคุณมาถูกทางแล้ว และคุณกำลังก้าวไปสู่ระดับที่คนบางคนไม่เคยกล้า แม้แต่จะพยายามก้าวขึ้นมา เพียงแค่คุณเดินต่อไปอย่างมั่นคงและไม่หยุด คนอิจฉาก็จะเหลือเพียงเสียงเบาหวิว ที่ไม่มีผลกับชีวิตคุณอีกต่อไป คุณไม่ได้เอาคืนด้วยการชนะเขา แต่คุณเอาคืนด้วยการชนะตัวเอง และนั่นคือชัยชนะที่ทรงพลังที่สุดเสมอ